มันมีเคล็ดลับในการปลูกไอริสให้ออกดอกดกตั้งแต่ปีแรกนะคะ อันนี้ได้เคล็ดลับมาจากเจ้าของสวนที่ปลูกหัวดอกไม้ขายโดยเฉพาะเลยนะคะเขาบอกให้บ่มหัวไอริสด้วยผลไม้เช่นแอปเปิลหรือพรุนหรือพลัมหรือแพร
เขาผลิตหัวดอกไม้ขาย เขาสอนมาเราต้องคิด ตัวมัน
พวกแก๊สที่อยู่ในผลไม้เนี่ย มันจะไปกระตุ้นตาดอกในหัวดอกไม้ให้ออกดอกดีค่ะ
มันมีแก๊สอันนี้แล้วมันสิ ถ้ามันมีแก๊สอันนี้แล้วมันสิปีหน้ามันสิออกดอกดก เฉพาะไอริสอย่างเดียวนะอื่นบ่ต้องเฮ็ด บ่มหัวดอกไม้ เรียบร้อยอันนี้ทั้งหมด 4,300 หัว
หัวดอกไม้พวกนี้ฝนปลูกปีที่แล้วนะคะ มันเป็นช่วงที่ผลไม้ในสวนกำลังออกเยอะด้วย ฝนก็สั่งหัวมาจากฟาร์มเลยโดยเฉพาะ เขาก็บอกมาฝนก็เก็บผลไม้ในสวนนั่นแหละค่ะมาบ่มเลย บ่มใส่ลังกระดาษปิด ฝากล่องอย่าให้แสงเข้าอะนะคะ มันให้เหมือนมันนอนหลับอะนะ ช่วงที่สั่งหัวไอริสมาช่วงนั้นเป็นช่วงอากาศเย็นนะคะ หัวมันก็ไม่เสียค่ะ ก็เอาไปเก็บ ฝนจะไปเก็บไว้ในบ้านที่มืดๆนะคะ แล้วก็ เก็บไว้จนผลไม้เริ่มเน่านู่นแหละ ประมาณเดือนกว่านั่นแหละค่ะ พอบ่มเสร็จมันก็จะเป็นช่วงที่ใบไม้ร่วงพอดีนะคะ อากาศเริ่มหนาวและแต่ดินยังไม่เป็นน้ำแข็ง ก็จะประมาณ ตุลาพฤศจิกาอย่างเงี้ยค่ะ ฝนก็จะขุดดินแล้วก็ฝังไว้เลย ปลูกไว้ให้มันนอนหลับไปตลอดหน้าหนาวนะคะ ปีถัดมาคือปีนี้แหละมันถึงออกดอก เราจะทำการบ่มหัวแค่ครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ได้หัวมาใหม่ๆ แล้วหลังจากปลูกไปก็ไม่ต้องทำอะไรมันเลยค่ะ ใส่แต่ปุ๋ยปีละครั้งมันจะกลับมาทุกปีนะคะ ดอกไอริสฮอลแลนดิก้านั่นน่ะ ทุกอย่างมันก็มีเคล็ดลับของมันนะคะ นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ได้เรียนรู้มาจากเจ้าของฟาร์มที่ผลิตหัวดอกไม้ขายโดยเฉพาะ เขาบอกว่าทำเฉพาะหัวไอริสนะคะ หัวอย่างอื่นก็ปลูกปกติธรรมดาได้เลยไม่ต้องบ่มหัว แต่ถ้าเป็นไอริสอยากให้ดอกดกๆ ก็ต้องทำวิธีนี้ค่ะ ลองดูนะถ้าใครอยู่ยุโรปแล้วก็ เฮ้ยทำไมไอริสที่บ้านดอกไม่ใหญ่ ไม่ดก ลองทำดูค่ะได้ผลแน่นอน ซื้อหัวมาอย่าลืมบ่มก่อนนะคะ ชอบเคล็ดลับดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ มีอะไรฝนก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆค่ะ